เพื่อนๆคะตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปที่ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่คือทาง ที่มาจากอำเภอ อำเภอกู่นะคะ คือเขากำลังทำถนนค่ะ อันนี้เป็นอะไรนะเป็นแม่น้ำหรือเปล่าทั้งสองฝั่งเลย ค่ะกำลังทำถนนนะคะ จะเป็น6เลนนะคะ คือจะ big project มากเลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่น้ำอะไรนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ เครื่องจักรกำลังทำงานอยู่นะคะ โอ้ดีใจด้วยนะคะ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่ใหญ่แล้วก็ คือจะมีความสะดวกสบายมาก อันนี้เป็นสะพานนะคะ โครงสร้างของสะพานค่ะเพื่อนๆนี่ The Bridge ครับ The Big Project สะพานข้ามนี่แหละข้ามแม่น้ำ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้นะคะ คือหมู่บ้านอะไรนะคะ พวกเราตรงมาจากอำเภอกู่เนาะ ที่ไปชม ปราสาทปรางกู่นะคะ แล้วก็วิ่งตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ แล้วก็ตรงมาถนนเส้นนี้นะคะ ก็เห็นเขากำลังทำถนนอยู่นะคะ สวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ เห็นขยายเนี่ยขยายนี่แหละเสาไฟออกข้างๆนะคะ แล้วก็ทำเพิ่มมาอีกนะคะ ข้างๆก็ข้างละ2เลน คาดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีถนน6เลนนะคะ ไป6 3มา3นะคะ ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ
I don't know what
เพื่อนๆคะตรงนี้นะคะ เป็นสะพานนะคะเจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่นะคะ Big Project ค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำอันนี้แม่น้ำอะไรก็ไม่ทราบนะคะ สะพานใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ นี่ดูสภาพก่อนการเสร็จสิ้นของการก่อสร้างนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ นี่ค่ะ แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำ You see? Welcome to ศรีสะเกษ
I think they're talking about the province.
เพื่อนๆคะ เชิญชมเขา สร้างถนนนะคะ ตลอดเส้นทางเลยนะคะ ที่จะไปที่ศรีสะเกษนะคะ ที่จะตรงไปที่ตัวเมืองศรีสะเกษค่ะ Big Project นะคะเนี่ย ทำออกมาได้ดีมากค่ะ ค่ะขับมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นพระฉายาลักษณ์ของ รัชกาลที่ 10 นะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะที่โชว์อยู่นะคะ เป็นเหมือนอะไรนะที่จุดไฟอ่ะ อันนี้ก็ตึกแถวนะคะ ค่ะ ก็ขับไปอีกเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆคะที่ขับมาเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันเป็นใจกลางของเมืองหรือเปล่า <laughs> อาจจะไม่ใช่นะคะ เพราะมันมาสุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะขับไป ต่ออีกนะคะ ขออภัยด้วยถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้พวกเราอยู่ในเขตพื้นที่อำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนะคะ บรรยากาศยามแลงนะคะ ตอนนี้ประมาณ 5:30นะคะ ค่ะ พวกเรากำลังเดินทางไปที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เพื่อนๆคะชมดอกไม้ค่ะ ตรงเกาะกลางถนนสวยมากเลยค่ะ ที่อำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ประดับได้สวยมากเลยกำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยค่ะ สวยงามมากค่ะทำได้ดีมากนะคะ ทางเทศบาลเมืองเนี่ย ดูแลถนนก็ดีนะคะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างนะคะ เป็น3 เลนแล้วก็เห็นไหมคะ เกาะกลางเนี่ยก็มีดอกไม้ด้วยให้ชมด้วยนะคะ ค่ะ ข้างๆเนี่ยมีซุ้มขายสินค้าด้วยนะคะ ขายอาหารค่ะ ไม่แน่ใจว่าขายอะไร What they sell เห็นไหมคะเพื่อนๆตรงนี้มีแตงโม อันนี้ร้านอุปกรณ์นะคะ เอามาเที่ยวศรีสะเกษด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ถนนสวยมากเลยค่ะตรงนี้ ทำได้ดีวิวสวยมาก มีดอกไม้ตามข้างทางเหมือนโรแมนติกเหมือนเมืองนอกเลย Beautiful flowers can see. นี่มีการพัฒนามากเลยนะคะเนี่ย น่ามาเที่ยวค่ะ ถนนหนทางดีมากเลยค่ะ ผู้คนก็น่ารักนะคะ ค่ะก็จะเห็นเป็นร้านค้านะคะ ข้างๆทางนะคะ แล้วก็ ตรงเนี้ยตรงเกาะกลางเนี่ยมันขึ้นมาสูงนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวนะคะ
Here's a restaurant.
คาเฟ่
You want to stay in that hotel?
อันนี้กรุงเทพสุรินทร์รถบัสนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกรอไฟแดงอยู่นะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้ก็อยู่ที่แยกอุทุมพรนะคะ ค่ะแยกอุทุมพรตรงนี้นะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปสุรินทร์ตรงไปจะไป ยโสธรนะคะเนี่ยค่ะถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้นะคะพวกเราจะไปหาโรงแรมที่พักก่อนนะคะข้างหน้าของเรานี้รู้สึกจะรถบรรทุก ทุกควายนะคะ ค่ะ โอ้เพื่อนๆคะอันนี้อะไรเนี่ยทะเลสาบหรืออะไรคะเนี่ยทั้งสองฝั่งเลย สวยมาก เห็นไหมคะโอ้ไม่เคยเห็นมาครั้งแรก
Oh.
โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ โอ้ตายแล้ว สวยจังเลย ขับมาเนี่ยทางไหนอะไรนะ ศรีสะเกษที่จะมุ่งหน้าไป ยโสธรนะคะ มันเป็นอะไรอ่ะทะเลสาบอะไรอ่ะโอ้ slow down can you no the road is not very good เพื่อนๆคะแล้วก็ข้างๆนี้เขาปลูกข้าวนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเป็นสะพานแหละ แล้วก็ยาวมานี่สะพานยาวเลยอ่ะแบบเหมือนกับน้ำมันข้างล่างอ่ะมีน้ำนะคะ ยาวเลยค่ะ สวยมากเลย โอ้ดูแบบ คือแบบที่นั่นดินน่ะมันเสมอกันนะคะมันเสมอกันนู่นกว้างไปนู่น ตรงนี้ก็เป็นก้าต้นข้าวอ่อน โอ้จะไม่รู้จะดูตรงไหนดี สวยไปหมดทั้งสองฝั่งเลยค่ะ โอ้เรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยไปเสิร์ชดูเนาะว่าคืออะไรเนาะนะคะ สวยจังเลย อยู่ข้างๆเขาก็ทำนานะคะ เนี่ยข้างๆนี้ก็ทำถนนด้วยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ